อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Style My Life และช่อง GrayHat Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับการเล่าเรื่องผี ตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามนาทีวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ เป็นเรื่องผีที่ไม่น่ากลัว ปั๊บปั๊บ ตลาดอยู่ตรงนี้ โรงรับจำนำ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้มั้ง เรื่องผีที่ไม่น่ากลัว หาที่ลงก่อน ตรงไหนเนี่ย เอาลง เอาลงตรงนี้ก่อนละกัน จะได้หาเจอ แจ๊ะ โอเค อยู่ตรงโน้น ตรงโน้น วันหนึ่งนะครับ วันที่ผมกำลังจะไปเดินเล่นตลาดปัฐวิกรณ์ แล้วข้ามมันเป็นวันฝนตก ฟ้ามืดครึ้ม เมื่อก่อนร้านตรงนี้มันเป็นธนาคาร ใช่ ก็ไม่มีสถานที่อะไรเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้เขามีร้านเปิดใหม่แล้ว แต่เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าอาคารตรงนี้ไม่ดียังไง แต่ผมจะบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่ฝนตก และเวลาเราจะยืนคอยรถสองแถวเนี่ย รถมันจะมาทางนี้ไง คนมักจะมายืนตรงนี้เพื่อมาคอยสองแถวกัน วันนั้นฝนตกผมมายืนอยู่ตรงนี้เลย ธนาคารมันเจ๊งผมมายืนตรงนี้ แล้วก็มี อ่า ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เด็กผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเดินตามกับผู้หญิงที่กางร่มมาเนี่ย เธอเว้ย เออ ผมก็มองให้เด็กสองคนนี้หน้าตา น่ารักดีว่ะ เออ แล้วก็คนเป็นแม่ คนผู้หญิงอ่ะน่าจะแม่แหละ เขากางร่มเว้ย เขากางให้ตัวเด็กผู้หญิง แต่เด็กผู้ชายตากฝน เฮ้ย ผมก็งง เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่กางร่มเผื่อเด็กผู้ชาย พอทันทีที่ผู้หญิงคนที่เหมือนแม่ กับเด็กผู้หญิงขึ้นมา ปั๊บ เด็กผู้ชายหายไป ใช่ เด็กผู้ชายหายไป เนี่ย ผมยืนตรงเนี้ย และผู้หญิงเนี่ย มันอยู่เนี่ย อยู่ในระยะสายตาเนี่ย ระยะสายตาเนี่ย ผมมองเห็นอยู่ แต่พอผู้หญิงขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้ แจ๊ะ เด็กผู้หญิงขึ้นมาตรงนี้ แจ๊ะ เด็กผู้ชายแทนที่ควรตามมา หายไปจากตรงนี้ ไม่มีเด็กผู้ชาย และผู้หญิงนี้ก็คุยกับเด็กผู้หญิงคนนี้ ตลอดเวลาโดยไม่ได้เอ่ยถึงเด็กผู้ชาย สักติ๊ดเดียว คือแบบมันไม่ใช่เว้ย เห็นเด็กผู้ชายมาเป็นตัวเป็นตนน่ะ ในระยะสายตาแค่เนี้ย แล้วอยู่ดีๆมันหายไป เด็กผู้ชายหายไปแบบไม่มีซ้ายไม่มีขวา ผมก็เดินมาชะเง้อมองตรงนี้นะ ไม่มีเด็กผู้ชาย ใช่แล้ว แสดงว่าสถานที่ตรงเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ เด็กผู้ชายไม่สามารถเหยียบขึ้นบันไดมาได้ หรือว่าเหยียบแล้วก็หายไปหรือเปล่า ผมบอกก่อนเลยว่าผมเป็นพวกมีเซนส์ ผมเห็นพวกนี้ตั้งแต่เด็กยันโต ใช่แล้วครับ ก็ ก็นั่นแหละ ผีแหละเนาะ